สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ MilkyBunique นะคะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Milky Beauty ค่ะ เย้ ก็หลายๆคนนะคะก็มีคำถามว่ามิวใช้ครีมอะไร ซึ่งจริงๆมิวก็เคยรีวิวไปแล้วหลายตัว แต่จะบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษ เพราะว่ามิวจะรีวิว ยี่ห้อโปรดของมิว อันนี้โปรดมากๆที่ใช้มานานนะคะ เนื่องจากว่า เราเป็นสาวลอนดอนนะคะ ก็จะต้องเป็นแบรนด์ของอังกฤษแน่นอนค่ะ แต่ก่อนที่จะไปดูกันนะคะว่ายี่ห้อนั้นคือยี่ห้ออะไรเนี่ย ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องมิวก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดคนไหนกดแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ ทีนี้ก็เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าแบรนด์ที่มิวชอบมันคืออะไร สิ่งนั้นก็คือนี่นั่นเอง The Body Shop ค่ะ เป็นแบรนด์ที่มิวชอบมากของ Body Shop ของมิวเยอะมาก จริงๆแล้วเนี่ยใช้ตั้งแต่ก่อนไปอยู่อังกฤษ แล้วพอตอนไปอยู่อังกฤษเนี่ยก็คือ มันเยอะมันถูกแล้วก็ มันเหมาะกับเราเนาะ จริงๆ Body Shop ใช้หลายตัว แต่ว่าตัวเนี้ยเขาเรียกว่าตัว vitamin E นะคะ ซึ่งมันเป็นตัวที่ดีมาก เพราะว่ามันเข้มข้น คือจะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะตัวเนี้ยมันเป็นตัวที่ใช้ได้ทุกผิว โดยเฉพาะคนผิวแห้ง ยิ่งตอนนอน ถ้าเรานอนห้องแอร์นี่แนะนำนะคะ แล้วก็ถ้าตอนอยู่เมืองนอกอากาศแห้งๆเนี่ยใช่เลย แต่ถามว่าเมื่อก่อนตอนเด็กๆมิวใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ โตมาแล้วก็พัฒนามาเรื่อยเนาะ พัฒนามาแบบใช้ให้มันแบบมากขึ้นริ้วรอยนู่นนี่นั่น เพราะว่าตัวนี้ส่วนใหญ่จะเป็นเน้นแค่แบบบำรุงนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าสุดท้าย เราก็กลับมาใช้ตัวเดิม หลังจากที่เราใช้หลายๆตัวไปแล้ว เพราะว่า หน้าเราเนี่ยก็ยังต้องมีการต้องการความชุ่มชื้น ก็จะมี2ตัวนะคะ จะมี Day กับ Night ตัว Day นี่เขาบอกว่าได้ 48 ชั่วโมง Night นี่ 72 ชั่วโมงเลย โอ้โห ยาวนานมาก คือหมายถึงว่าความชุ่มชื้นนะคะที่เขากักเก็บ กลิ่นหอมอ่อนโยนนะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้ ข้นกรึก โอ้ ไม่หก ไม่หก ก็เดี๋ยวทาให้ดู นุ่มๆ จุ่มๆ ก็จะนี่ จะชุ่มมาก ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากลองเนี่ยก็แบบลองมาทาแถวๆนี้ก่อนก็ได้ว่าเราแพ้หรือเปล่า หลังหูก็ได้นะคะ หรือไม่ก็ตรงนี้หลัง หรือว่าท้องแขนก็ได้ หอมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวของ Day นะคะ ส่วนตัวของ Night ก็จะเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็จะมีความเข้มเหมือนกัน เห็นไหมคะ แบบนี้ โอ้โห ก็จะเหมือนกัน ก็จะเข้มข้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน ยี่ห้อที่มิวชอบมากๆ คือใช้อยู่แล้ว ใช้ตั้งแต่เด็กนะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้สำหรับคนที่แบบว่าผิวแห้งนะคะ ไม่รู้จะใช้อะไร ก็แนะนำว่าหรือว่าเริ่มต้น น้องๆ หนูๆ คนไหนที่เริ่มต้นใช้ครีม มิวก็ชอบแนะนำตัวนี้ให้น้องๆใช้ แต่สำหรับบางคนที่แบบว่าผิวแพ้ง่ายหรือว่าเป็นแบบว่าพวกสิว เขาก็จะมีตัวซีรีส์แบบสีเขียวอะโลเวล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในส่วนของ vitamin อีก็จะมีทุกอย่างทั้งเป็นแบบว่าเป็นเซรั่ม เป็นตัว day กับ night ใช่ไหมคะ แล้วก็แบบครีมล้างหน้าค่ะ อันนี้ก็ฝากให้ทุกๆคนนะคะ ดูแลตัวเองนะคะ โดยเฉพาะสาวๆอย่างพวกเรานะคะ ก็ ยังไงก็ตามนะคะ นอกจากการทาครีมการบำรุงผิวที่ดีแล้วเนี่ยก็อย่าลืมอาหารให้หลากหลาย ครบ5หมู่ ดื่มน้ำให้เยอะ นอนให้เพียงพอ และที่สำคัญคือความเครียดนะคะ ก็อยากจะให้ระบายหรือผ่อนคลายความเครียดกัน อย่าไปเครียดเยอะ ก็อะไรที่ มองข้ามได้ก็มองข้ามนะคะ อะไรที่แบบมองโลกให้แบบเป็นสีชมพู หรือว่ามองแง่บวกก็พยายามฝึกคิดนะคะ แล้วก็ยังไงฝากติดตามนะคะว่า MilkyBunique จะพาเพื่อนๆไปทำอะไรยังไง แล้วก็ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ Subscriber ของมิวนะคะ ที่มิวครบ 1,000 แล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็ยังไงก็ตามนะคะ เดี๋ยวฝากมิวก็อาจจะมีไลฟ์สดของมิวเร็วๆนี้นะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ MilkyBunique สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ